มึงไปดูมันไม่
3 นาทีอะไรครับ
ยังอยู่ดีหมดเลยเห็นไหมใน item เนี่ยมาดู
3 นาทีกูหันมาเห็นแม่งยืนหน้าสลอนเลย
ยา
โอ้ เฮ้ยผมรู้ทิศแล้วผมรู้ทิศแล้ว
เอาใหม่วิ่งกระโดด ลา
ผมรู้
โชคดีนะฮะที่ถอนมา
เกมชอบดูพีเอ็มพี่กายเหรอวะ
โอ้ย สวยแล้ว
ไม่มีอะไรทำ
ได้ไหม
นี่ไงพีบีกับกูเนี่ยวะ
ยัง มันไม่มีสถานะ
โอ้โห ถ้าวิ่งกระโดดนะมึง เต็มอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแสบว่ะ
ตอนโดนเถาวันน่ะเองมันจะช้าตอนโดนเถา
มีถุงวันด้วยเหรอ
อ้าวผมมีครับ
โอ้เป็นรอยเลย
โอ้ผมว่าแล้วหลังๆทำไมผม ไม่โดนไม่ปิว
เอามา
ด้านหลัง มันมีไฟแทน
Bomb has been planted.
โอ้โห เฮ้ยผมดอกแรกปิวเลยอ่ะ
ว้าวโอ้กล่องนี้ทองเต็มกล่องเลยเอสอะ ผมมีที่6 อัน
ไหนวะ เอามาดิก็ เฮ้ย นี่ไง
อะไร
ก็คือทองเหมือนทอง
โอ้โหนี่ต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปตบเลย
กูเห็นมึงแหลกกูก็ฟันหลังมึงอะ
นี่ต้องรีบมาตบอ่ะ
เห็นวิ่งไปสักพักแหลกกูก็ฟันอีกที
ตบแม่งตบแม่ง แล้วผมเอาไปไงวะ
Bomb defused.
เอ้ยเลเวอร์นี่อ๋อ
เห็นเหมือนปอวาร์ปงั้นอะ
ไปที่นู่นครับ
ยืนอยู่ดีๆก็
Mission fail.
ก้าวไปหน่อยนึงฟึบกูก็เลยฟันแฉะ
โอ้ต้องมี
และนี่คืออะไรใส่ทองไปใช่ไหมอันนึง
แต่ผมมีท้องอยู่แป๊บนึง
ผมมี26 อันอ่ะ คุณเอ็มเดินทางเดิมนะ
คือน้ำลาย
เดินกลับทางเดิมนะ โอ้ยได้เรื่อง
เออเรียบร้อยครับ รวดเร็วทันใจครับ
เราก็ดูทองกับแอปเปิลทองเรียบร้อย
โอ้ยเอามาเลย ว่าเพื่อนเนี่ย
Bomb has been planted.
อ่า กูว่าแล้วไอ้ยายแม่งเล่นอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
โอเคนะครับคุณกำลังรับชมคุณกาย Channel นะครับทุย
ทองเลย
ไม่ใช่นักเปิดรายการ
โอเค ไอ้
คิดไหมเหมือนเราอยู่บนท้องฟ้า
ของฟ้า
เขาจะ
อันนี้บ้านผมใช่ไหม
กูสตันแดกเลยเขาพูด
เราจะเข้ายังไง
คิดบ้างนะ
ของมึงอาจจะเข้ายังไง อ๋อแล้วมัน
เออโอ้ยเวลา
แต่นะ
เร็ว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 นอน
ผ้ามึงอะ
ตามเฟส
Bomb exploded.
เออ
โอ
สำหรับบางคนที่ทำ
้
map มาให้ที่ยังไม่รีวิวนี้ก็
Mission success.
ต้องตรวจสอบก่อนนะว่า map เนี่ยมันใหญ่จริงหรือเปล่าที่พอที่จะอัดได้นะครับ เอ็มพิมพ์ถามให้หน่อยดิรู้สึก ผมมันพิมพ์แล้วมันบั๊ก
CIME ATG
โอเคหายแล้ว
เอ้า
นะเพราะว่า ถ้าเกิดแบบมันสั้นเกินไปผมดูบางแบบเล่นถึง3 นาทีก็จบนะฮะก็ทำแบบนี้ก็คิดถึงเรื่องเวลาคลิปด้วยนะ
ครับ ผมก็จับมันลุมๆกันแม่ง
จำอุ้ยน้องเขาบอกให้กระโดดมาแป๊บนึงเดียวนี่มันสไลเดอร์หรือยังไงฮะ
กูมองผิดหนึ่ง
มึงจะโดดไปไหนเอ็ม
ต้องให้เรากูไม่รู้กูมองผิด
พยายามจะโดดลงไปบัว อุ้ยเอ็มเขาบอกกระดับ
เฮ้ยมาตอนไหนวะ
ว้าว มีอันนี้ ไอ้กาย เฮ้ยแม่งรอด
อย่าโดนใบบัวแบบนั้นหรอ
เฮ้ยมันเฉียด เฮ้ยอยากเล่นอีกว่ะอยากเล่นน่ะ อยากเล่นอยากเล่น
เอาใหม่ปะล่ะ เอาใหม่ปะล่ะ
เฮ้ยอยากเล่นงอจะตาย
ไม่ใช่เป็นการข่าวดูอีกรอบ
เฮ้ยมี checkpoint ด้วย
โอ้
เฮ้ยมี checkpoint
ไหน
ต้องเช็คว่ะต้องระวังอย่างนี้
หัวโขก
ไม่โกงหรอก
นึกถึงตอนนี้ครับที่7.3ปัญหาหัวโขกมีบ่อยมาก
อ้วอ้วอยากได้เสียงอ้วอ้ว
ยังไม่อยาก เก็บเห็ด
โอ้กายไม่เกินเช้าอ่ะ
รู้สึกว่าคอรีเราทีนี้ทำแมปได้เมฆมากนะครับ
แมปที่แล้วว่าเมฟแล้ว
ก็ขอ
มาแบบนี้เมฟยิ่งกว่า
เป็นกำลังใจให้เลยสำหรับการทำแมปก็
อ่ะไอ้เลิกเล่นแล้ว
สนุกดี
ต้องส่งเข้าประกวดแล้วมั้งถ้างั้น
โมง 6 โมงกูต้องปิด
เฮ้ยทำแข่งกับฝรั่งได้นะผมยอมรับเลยนะถือว่าสนุกแบบ
นั่น อ่ะ
แมปฝรั่งครั้งเล่นแล้วเบื่อ ถือน้องครับ
แบบนี้
พวกน้องเขาทำมีความสามารถมากมาก
เปิด